สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการวาง Mock-up Logo แบบง่ายๆนะคะ โดยใช้โปรแกรม Photoshop กัน จากสื่อโฆษณาจะเห็นได้ว่าไม่ว่าร้านป้ายไวนิลเขาก็จะมีการออกแบบโลโก้ข้อความบ้าง หรือว่าโลโก้เสื้อผ้าโลโก้หมวกนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของป้ายไวนิลป้ายใหญ่ๆสื่อโฆษณาเลย เพราะฉะนั้นโลโก้ที่เราออกแบบต้องมีการวางใน Mock-up เพื่อดึงดูดและน่าสนใจมากขึ้น วิธีการดาวน์โหลด Mockup Logo นะคะ สามารถดาวน์โหลดที่เว็บ Freepik หรือทาง Google ก็ได้นะคะอันนี้เราดาวน์โหลดที่เว็บ Freepik เนาะค้นหา Mockup แล้วก็โลโก้นะคะ ก็จะขึ้นตัวอย่างแบบนี้มาให้ เราสามารถเลือกรูปแบบได้ว่าเราต้องการวาง Mockup Logo แบบไหนบ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราขอเลือกนะคะมาหนึ่งแบบในการวาง Mockup Logo นะคะ ขอเลือกเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราดาวน์โหลดลงที่เครื่องนะคะ ทีนี้เมื่อเราดาวน์โหลดลงเครื่องแล้วนะคะ เราจะได้ไฟล์อยู่2ไฟล์ด้วยกันคือ2ไฟล์นี้นะคะ ก็คือจะเป็น รูปภาพให้ดูตัวอย่าง อันนี้คือรูปภาพของเขานะ แล้วก็มีไฟล์แก้ไขของเขาที่เขาจะแนบมาให้ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเปิดไฟล์ที่แก้ไขขึ้นมาค่ะ เมื่อเปิดไฟล์ที่แก้ไขขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือจะได้ไฟล์แบบนี้นั่นเอง ซึ่งเขาก็จะมีการวางรูปแบบให้หมดเลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ คุณต้องมาเช็คขนาดก่อน เนื่องจากว่าไฟล์ขนาดแก้ไขของเขาจะเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ นะคะ โดยการไปที่ Image นะคะ เลือก Image Size นะคะ จากนั้นให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นพิกเซลนะคะจะได้อยู่ที่ 4,000 คูณ 2,000 ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ ถ้าเราทำสื่อโฆษณาโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดีย เราไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้นะคะ เอาประมาณ 800 นะคะ Resolution ตรงนี้เราตั้งเป็น 300 ละกันนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เราสามารถเปิดดูให้ใหญ่ขึ้นได้นะคะ โดยคลิกลากเข้าไปตรงนี้เนาะแล้วก็กด Ctrl บวกนะคะ อันนี้ 100% นะคะ ชัดอยู่ ต่อไปนะคะให้เราเอาโลโก้ที่เราออกแบบนะคะ มาวางใน Mock-up ของเขา คลิกที่ layer ฝั่งขวามือ ถ้าหา layer ฝั่งขวามือไม่เจอนะคะ ไปที่ Windows นะคะ แล้วก็ไปหาคำว่า layer หรือกด F7 ได้นะคะ จากนั้นให้ขึ้นแบบนี้เนาะ ถ้าขึ้นแบบนี้มาแล้วนะคะ ให้สังเกตที่ Your Design Here นะคะ ซึ่งจะมี layer เปล่าๆแบบนี้อยู่ ให้ดับเบิลคลิกที่ layer เล็กๆ ฝั่งขวามือนะคะ Smart Object ตรงนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ให้สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ จากนั้นเลือกโลโก้ของเขากด delete ออกไปให้ไปที่ไฟล์ Logo Design อันนี้ทำไว้ให้นะคะ เนื่องจากว่าบางคนอาจจะยังไม่มีโลโก้ของตัวเองเนาะ เดี๋ยวเราลองมาสร้างโลโก้จำลองตรงนี้ก่อนนะคะ ดับเบิลคลิกไฟล์นี้นะคะ Logo Design อันนี้ก็คือมีรูปแบบให้ โดยมีไฟล์ Layer Text แล้วก็รูปแบบโลโก้ให้เลือกนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 4 รูปแบบด้วยกัน ถ้าไม่ชอบตัวนี้สามารถปิดตาตัวนี้ไปได้เลย แล้วเปิดตา layer ที่เราต้องการได้เลย เลือกวางตำแหน่งที่ต้องการนะคะ แบบนี้เนาะ ถ้าไม่ชอบอันนี้ก็สามารถเลือกอันที่ 2 ได้นะคะโลโก้2นะคะ ถ้าไม่ชอบอันนี้อีกไปโลโก้ 4 เลยค่ะ เลือกรูปแบบที่ต้องการ 1 รูปแบบนะคะ แล้วก็เปิดตาทิ้งไว้ อันที่ไม่เอาก็ปิดตาทิ้งไว้ สมมติว่าเลือกอันนี้เนาะนะคะ เทคตรงนี้นะคะสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองได้นะคะเครื่องมือฝั่งซ้ายมือนะคะ คลิกที่ตัว T แล้วก็ทำการเปลี่ยนข้อความเป็นชื่อตัวเองนะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ กด 2 อันนี้ กด Ctrl C นะคะ กด Ctrl C ไว้ กลับไปที่ไฟล์นี้นะคะ ชื่อว่า Page Your Design Her นะคะ จากนั้นให้ Ctrl V วาง layer ลงไปนะคะ แล้วก็ปรับขยายนะคะ กด Shift ไปด้วยนะคะ เวลาขยายเนาะ มันจะได้พอดีนะคะ เมื่อวางตำแหน่งที่ต้องการแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นให้ทำการไปที่ไฟล์เลือก Save นะคะ หรือกด Ctrl S ได้เลยเมื่อ Save เสร็จแล้วนะคะ ขอปิดไฟล์นี้ออกไป มาแล้วค่ะ การวางใน Mockup โลโก้ของเราก็จะอยู่ใน Mockup อย่างสวยงามแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการเซฟเป็นรูปภาพนะคะ โดยการกด Alternate Control Shift S นะคะ จากนั้นให้เลือกเป็น JPEG นะคะ แล้ว Quality ตรงนี้อย่าลืมปรับให้เป็น 100% นะคะ เพราะว่า JPEG อ่ะเราต้องชัดนะคะ 100% เลย
แล้วทำการบันทึก
แล้วตั้งชื่อไฟล์ของเราที่เราต้องการตั้งชื่อไฟล์ไปเลยค่ะ 55 อ่ะ 55 นะคะ แล้วก็เซฟค่ะ รูปภาพของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำไฟล์เอาไปโพสต์บนสื่อโฆษณาได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการวาง Mock up โลโก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นการวาง Mock up ป้ายไวนิลนะคะ